อ้าวมันหมานเด้อย่างหน่อยก็ได้ปลารสจักตัวยังดีเด้อโอ้โห มันบ่แม่นของน้อยๆเด้นี่ ของใหญ่เด้ อาจารย์นี่ ผมมื้อนี้เป็นมือ
พี่น้อง
มือสันวันดี <laughs> เออ
ที่ที่ทึกแหเอาปลาไปต้มเอากระคุนั่นมา
แม่ครูดอกเตอรราตรีศิวิไลครับ
ต้มให้อีแม่คอยกิน
มา เอ่อมาเยี่ยมยามถามข่าว
อีแม่คอยมายามคอยเด้ มายามบักลา
โอ้ ยกอดคักกอดแน่กอดแม่
ลูกไทลาเด้
<laughs> แม่ครูดอกเตอรราตรีศิวิไลครับมาเยี่ยมยามถามข่าว หมอแคนสวนครับ ปรมาจารย์หมอแคนภาคอีสานเฮาอยู่นี่เพิ่นกำลังสิหว่านแหเลยครับพี่น้อง เขาเที่ยง <laughs> บ่ทันกินสิหว่านแห
เพราะว่าห่างทองมาไว้แม่ละที่ห่างทองมาไว้แล้ว
แม่หางทองมา <laughs> แม่หางทองมาแต่บ้าน <laughs> เขาเศร้าบ่กินนี่แม่แล้วว่ะ <laughs>
เพียงเอาหรอกมันบก
เออ ครับอยู่หน้าอาจารย์สวนแอลซิงนี่แหละครับ พี่น้องแมว
มือนั่นหลุดออกจากองค์สวงแม่มามากินด้วยนี่นะมือ บ้านนี่
บ่าวเลาหานกับหัวตะมาแต่กาฬสินธุ์
มันย้อนแสงแม่
ตั้งคุณสวเดลงมาสว
ฮะ ในเพิ่งกำลังสิวันแหหมานมันออกมากับฤาษีอีกแล้ว
เอาเอานี่ออกเอานี่ปลดเอาก่อนนะ
เอาอีกโอ้ย
โอ้ยของมันนี่ของกันมันนี่
เกียอยู่
มันกระโดดแล้วเนาะ
แหของ
ต่างคนต่างผมไม่เคยได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่
เอาจะเอาแฟนบ้าน
บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจักคนอยู่
อันนี้เขาเท่ากับว่าท่านใน
ขาดตัวเนี่ย
บ่ทันกินข้าวเช้าติ
เว้ยไปบ้านอีม่วน
มวยผมซัดผู้เดียวแล้วเศร้า
ตำบักหุ่งแล้วว่าจะกินแซ่บ
ตัวเลย ยิ้วเข่าได้มือเศร้าเลย
เอาวันเถิน วันอัน เรียกแหวันที่ตั้งลงสีไว้
ๆอ้าว
<laughs>
ไปเลย
เอา
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
เอาจะตากผ้าเด้อเอามันกลมๆไหมล่ะ จวดจาดบึ้ม
ตอนนี้ก็ได้
ฮะ ทำนี่ก็ได้ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอเพิ่นก่อนนี่พอเอ้ย
อ๋อยกมือใส่หัวก่อนขอ
แม่ ยาลาตีมายาม ให้ได้เด้อพอได้ต้มเด้อให้ได้ต้มเด้ออย่าเสียชื่อเด้อ
<laughs> ปลาซิวเอาเก่ามันบ่ ปลาซิวเอา <laughs>
โอ้ยมันเข้าแก่แล้ว
กำลังรุ่นพี่น้องกำลังรุ่น โอ้ส่งสิบอนแน่ละ ส่งสิบอนแล้ว
เข้าขาดเด้อตัวนี้ไรอ่ะ
บ่บ่
เออ ระวังปานอันนั้นนั่นล่ะ ปลาซิวเอาต่ำเผาขาดเด่น
พูดไหมแม่ขวามือแม่ ขวาใต้คู่สานี่
แม่แม่ครูดอกเตอรรัตตีศิไลเพิ่นก็บ่เคยมาเที่ยพี่น้องครั้งแรกนะครับมาหน้าอาจารย์สวนแนวสิ่งบ้านบางตอครับพี่น้องบ้านบางตอ
เอาลงได้ มันบ่ได้ดอกนี่
ฮะ
บ่ได้
มีแต่หอยเชอรี่
เพราะว่ามันลงมันลงมันมันมันเข่าอันพุ่นหมด
โอ้ยระวัง
บ้านลองเบิ่งให้ให้นี่ติด
ระวังมันหยากากซากไว้แท้หยาบ่หอยเชอรี่
บ่ให้อันนี้มันติดอัน ตุ่มให้มันติดแหก่อน
เออ เออครับ
บ่คิดว่าสิเอาที่แรก
แนว แนวเกียร์ตัวเพิ่น <laughs>
บ่ บ่คิดว่าสิเอา
โอ้ท่านมาเจียว
เออ
เอาบังได้มามุมเพิ่นนี่
เพราะว่าหูจักอยู่
โอ้ไข่บ่หอยหลายเนาะ
เอา
ไข่หอย
ถุงปุ๋ยหนึงล่ะเอาลงนี่
เอาหอยปล่อยติ
เออ
โอ้ยผมละว่านั่น
โอ้หอยปล่อยตัวนี้
แต่
ทั้งเทิงกับถุงปุ๋ยหนึง
แต่อยู่ใดเพิ่นเอาออกจากนา
อันสีเหลืองๆโลโลแปดร้อยห้าร้อยพุ่นเนาะ
แมนแมนแมน
แต่อยู่ใดเพิ่นเอาออกจากนาเนี่ยมาปล่อยใส่นาเนี่ย
หอยเชอรี่ทอง
สีทอง
สีทองแมนแมนครับแพงคือหยัง
หอยพันธุ์สีทอง
แมนเชอรี่สีทอง
อืม
เขากินกันเขาเพชรใส่สมหุงโลละแปดสิบบาท
รอรุ่นพี่น้องรอรุ่นรอบแรก บ่หมานเพิ่นว่าหมานแต่บ่หอยเชอรี่
ฮะ
อันนี้รอบสองคือสิหยากากซากแล้วว่ะเต็มเผาแล้วว่ะ ขี้ตะเงียเด้อ <laughs> บุญปากมีวะเนาะ <laughs> มากับฤาษี มากับฤาษีเอาจวดจัด
เออต้องบุญขึ้นบ่นอติ
โอ้ย เออ
เห็นไหนบัด
อย่าห้าวงุ้มบ่อย่าห้าว
ทำบาปได้บ่นอทำบาปได้บ่
มันต้องงุ้มเอาตัวอาจารย์ไง
บ่ต้องห้าวเด้อ
คันห้าวบ่ได้คันห้าวมันหลุด
งุ้มเอาสิงุ้มเอาดอก
คันห้าวมันหลุดเด้
เล็กดีๆ
รอบสามพี่น้องรอบสาม อาจารย์สวนแนวสิ่งสิว่านแหอีกรอบสาม ทิมปูมไปไหนบ่ทันทิมปูมติ <laughs> เอ้ามันหมานเด้ อย่างหน่อยก็ได้ปลารสจักตัวยังดีนะ
โอ้ยจะมาว่ายังไปรถตรงนี้ดอก
ติ
มาตรงนี้
โอ้ <laughs> มีแต่ปลา
ขี่ขโมยยังไงครับเห็นบ่ได้
มีแต่ปลาซิวเอาติ
ได้ที่ตัวไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
เกิดจืดจืดจัดจ้าได้พอได้รุ่นดีใจแน่เนี่ย
อ่า
เน็กอยู่กับเสื้อคือยังบ่มีหยังนี่แหม่
เนี่ยเนี่ยคืออันนั้นอัน
ข่อยบ่เคยวานจักเที่ยเด้นี่
เอา
สาสาหน่อยน่ะ
ตีวานบุกวานบ่เคยวานแหอะ
แต่แต่ ตั้งแต่วานอันตั้งแต่ปล่อยมาเนี่ย
เออ
เที่ยแรกเด้เนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยแตะหกถุงหุ่นนี่
อืม
หกเจ็ดถุงพุ่นแม่
ถุงละโตติ
เอาปลาไปใส่เอา
ถุงละตัวมันว่าหกถุง
ข่อยมันเงือกเอา ขนาดเจ้าของเด้
หกถุงถุงละตัว
แล้วมันขึ้นมาสั่นว่อนจนอยากไล่ผู้เด้
บู
เอาวันลากเอาวันลาก
ป่าม่อนจนอยากไร
ลากคนละทางไว้
แต่เมื่อวานนี่
เออ
ปลาเห็นปลาเลียนอยู่เมื่อวานนี่
มามาลากด้วย นั่นวันเอาวันมาลาก
หมอลำโชคนะมัน
ว่าอันนี้ละ
ลากคู่เดียวบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
เว้ยปัดน้ำ
โว้ยมัน มีคนจับซอย
บ่เลิกกันนี่แม่
ไอ้ลงไปบ่มีกางเกงเปลี่ยน
แม่นอีหลีมีคนจับซอยเรา
ผ่าเปลี่ยน มีผ่าเปลี่ยนแล้ว
สานั่นก็น้ำเลิกพอเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อีกอีกอีกไฟเบิ่งด้วยมันเป็นหยังไง
อีกไฟ
มันสินั่นแท้มาเสียชื่อแต่อีพอ
ใหญ่เขาเจ้าได้เว้าแหม
ยามาจำคักๆมาเสียชื่อพวด
ผัดย่ำเว้าผัดวานบ่อึดบ่อยากป่านั่นน่ะหลายโพดสิ
เออ เออ
อ่ะมันบ่อืดดอกมันหนึ่งบ่ได้มัน
กินซำใดพุ่นแหล้วย่ำเว้า เออ
เออ <laughs> หลับไม่ละติ เนี่ยมันกินข้าวหน้าผมก็ได้อะติ
โอ้ยเสียชื่อเสียงว่ะ
เออ
เออบอกเออสิกินไก่กินปลามาคำเมาได้เลย
เออ เนี่ยเขาจะไปแล้วป่า
แล้วปลาหกถุงเลย
ใช่ล่ะ
เอออยู่หันละ
ฮะ
อยู่เทิงอันข้างหลังเจ้าข้างหลังเจ้า
เดี๋ยว
โอ้พี่ โอ้ตัวใหญ่เถอะวะ ปลาสลิดพี่น้องแมวปลาสลิด ตัวใหญ่ตัวนี้ หนึ่งตัวแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาสลิดว่าท่าน รุ่นอีกก่อน รุ่นอีกจัก
เอาเอาเอา
หน่อยกัน มามา
ใส่
คือปะ
โอ้โอ้ปากคอ ไปใส่แล้ว
<laughs> ปลาคอกัง คอใหญ่ติ โอ้
ไปแล้ว
ตัวมันหลุดปีไก่บ้างเหรอ ที่
โอ้ยโอ้
ที่บากัน
เอามาไว้แท้
ไอ้ยังก่อน
โอ้
บักเต้มันค้ำได้ไหมจับได้ไหมปีไก่มา
ปี โอ้ยปีไก่มัน
ปี ปีเฮาหา
มันมันมัน
น้ำกันไหม
มันหมดไปแล้วปีไก่
เด้
น้ำมันบกบดเนี่ย
โอ้ย นี่มึง
ตำแล้วตำแล้ว โอ้เป็นน้ำมันเนี่ยปูบัดนี่ คือแล้วปูคือแล้ว ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายคือแล้วบัดนี้ อันสีตึงๆตั้งนี่แม่นแล้วบัดคือแล้ว ส่งเสียงนั่นกินควันไฟอยู่ <laughs> คันคันมีดิมซิมมัน บ่คือติ
ไปไปเฮ็ดอันหมออันหมอนั่นนะ
ดังไฟ
ฮะ
หมอแจ๊ดนะ
เตรียมท่าสิให้หมอลำโชค
ปลาเขียงตีปลาเขียงโอ้ยกับพ่อมันหยา
ปลาเข็ง ปลาเข็งติ
พ่อมันนำมือกูจน
คือปลาคอสั่น
อ่า
บ่ปลาควาก็อยู่ในนี้
อ่า
เออคือตั้งนี่ เออตั้งนี่โดดจังหน่อย
อ่า
อันตั้งนี่โดนอยู่มันมันหลายตัวอยู่
เออเขาแล้วครับ
แต่ว่าปลาเขียงนี่มันเอาออกยากมันตั้งแต่มันดีดกุดกกุดกอยู่ยังจับยาก
ไปก่อนมาเข่งเอามาอื่นก่อน
แม่นอยู่
พันไว้หันละเอาแหพันไว้
โอ้ยบ่พันกับบ่ไปใส่ดอก
หมอหมอลำโชคไปดังไฟทาแล้วนั่น
บ่ไปได้ดังยาก
เจ้โอ้
มันเอาเตาแก๊สมาเมื่อวานนี้บัดนี้
เจ้
ไปเปลี่ยนนั่นน่ะบัดนี้ เนี่ยปลาเชียงอ่ะ
ปลาเข็ง
เออ
ว่าปลาเข็งแล้วมันแซ่บเนาะ มาเลย
เอ้ยมันกี่ตัว
โอ้โอ้ขี้ตม
เออ
ตกขี้ตมซ้ำบัดเนี่ย
ไปดังน้อย
โอ้ตกขี้ตมแล้วบาเราหั่นตกขี้ตมแล้ว
บัดบัดบัดนี้มันไปหันแล้วมันบ่ เออ
โอ้ข้อกังจังเลย ตัวที่สามแล้ว ดึกมาสุยกลางวันเบาเราหั่นอีก <laughs> ปลาคอพี่น้องตัวที่สามปลาคอ
พี่กับปากคอ
ตัวที่สี่ก็ปลาคอโอ้มันแล้วสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว
เออบัดนี้เขาครับ
คือท่าเขาท่าเลยได้อบัด สงสัยสิได้กินควันไฟอยู่ เพิ่นมากับเทวดาเพิ่นก็สิ
เอาที่แล้วเพิ่นล่องใจ
มานี่ดอกที่ ลองใจเบิ่ง ปลาคออีกแล้ว
โอ้ย
โอ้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 บ่ทันเร็วเนาะ
โอ้ย กูดึกก็ได้หามึงเอ้ย
เสียดาย เสียดายเสียดายเด้อบาดนี้
ดึกก็ดึกซ้ำนั่นเนาะ
ตัวที่สี่ไหม
ดึกไกลๆก็บ่ดึกแน่เนาะ
<laughs> ตัวที่สี่ตัวที่สี่
มันตัวจะบุดึกก็ได้
เอายังเอาไหมเอาไหม
เอาไหมมันตัวน้อย
มันตัวน้อยโพดติ
เอาตัวใหญ่ๆ ปลาควาซ้ำนี่หลายๆในปีนี่ปลาควาปีนี่ ได้ยัง
อืม
บัก ตัวละร้อยบักตัวละเป็นโลแม่มัน มันขึ้นไปเทิงเหมือด บ่ได้ปล่อยได้ป่ามันมาเอง ฮะ
วันนี้มันได้เป็นไฟเลยนี่
หูจักเล่นบ่
แมนไฟคุณเลย ไฟเป็นไอ้
คุณหางหลังจอนบ่อน บัวอยู่ บ่อนบัวบัวข้างหลังโอ้อากาศร้อนจังซี่ก็ไปเล่นน้ำดีเนาะ มันเย็นไหม
นี่แหละเขาออกหากินอยู่ช่วงนี้แหละ
คันสิคันยามมื้อแลงก็บ่ทานะ ยามมื้อแลงก็บ่ทาหนาว คุณน่ะ
เออให้มันห่าวไปรถ
บัวบัวอยู่หั่น
ให้มันห่าวเลย เล่นให้มันห่าวอะไรอย่าง แต่นั่นเปะ เห็นอยู่
โอ้ก็แม่นเฮาคือสิบ่อยู่เนาะ แม่นเฮาหลุดเนาะ
ห่าวห่าวบ่ได้
หลุดอย่างเดียวนั่นบ่
แล้วเรียกว่าบ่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 ได้
แล้วพักบุ้งนี่นะบ่ได้นะ
เอารอรุ่นอีก พี่น้องแมว
มันเก่ามันเหี่ยวกัน
ฮะ
เหี่ยว
เหี่ยว
เหี่ยวไงวะ
โอ้คันกินสุกบ่คันกินสุกคืออยู่แต่ว่าอย่าอย่าก้อยนะเฮา
เสียงบักไงวะ
ปลานิ่น
เสียงใหม่ๆมันต้องอยู่นี่
เทียงปลานิ่นตัวนั้น ฮะ เสียง
ขึ้นไปงาใหม่แล้ว
เสียงแม่
เลือดไหน
หุ่นขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเขา
โอ้โอ้ไผล่ะ
คือบ่คือแล้ว คือบ่
ปั่น
พอแล้ว
พอแล้วติ
โอ้ยออกพอดี
ฮะ
มันออกพอดี
ขอเลย
ปลายังวะเนี่ย
จับเลยปลานิ่น
โอ้ยเสียดายเนี่ย
หน่อย
โอ้
เพิ่นขอเพิ่นขอแล้ว
ไปขอเด้
มันเสียหน้าน่ะนะ
โอ้
ยาเสียหน้าได้ยามาเนาะ
หยามา
เอาแฮกขึ้นแล้ว
ยายเสียหน้าเด้อ
ขึ้นจ้า
ยายเสียหน้าเด้อปู่ย่าตายายเด้อติ อย่างน้อยได้แต่กัน ได้จักปิ้งใส่ตำหุงยังดีเนาะโอ้โห มันบ่แม่นของน้อยๆเด้นี่ ของใหญ่เด้ อาจารย์นี่ ว้าวโอ้ยตัวเดียวเหลือเฟือครับนี่ นี่มองตัวเดียวเหลือเฟือเลย ว้ายตัวเดียว
มันต้องรุ่นนี้แม่
แม่นรุ่นนี้
มันค่อยแม่นมันมันจะค่อยแม่น
แม่นแม่นแม่น ปลานิ่นแล้วกากซากเลย ตัวเดียว
เท้า
ตัวเดียวไหม
เท้า
ตัว
บอกแล้ววันคว่ำวันคว่ำวันคว่ำยังมา
อืม
เอาไปคั่วไป คั่วไป
ถ้าเบิ่งเลยถ้าพุ่น
ตัวเดียว ง่ายเติบ ตัวโลพอแล้วตัวนี้